เดี๋ยวดูของหมอน
ทำอะไรวุ่นวายในแคมุน
หมอนหายอ่ะ
จะทำอะไรนะบอกหน่อยทำอะไรครับ
นั่งรถเตรียมจะนั่งรถทางไกลไง
ไปไหนอ่ะ
<laughs> ยังไม่น่ามาถามไหมว่าเราพร้อมไหมอยู่ดีๆป้าก็บอกว่ายังไม่ได้หยิบหมอนเลยป้าก็บอกว่าอ่ะไปสุพรรณบุรีสุพรรณไปทำอะไรคะ ไปทำอะไรคะตอบท่านผู้ชมสิ
ไปดูต้นไม้ค่ะ
เธอจะไปดูต้นไม้ล้อมต้นไม้ใหญ่เขาบอกว่าแหล่งอ่ะอยู่ที่สุพรรณมีเยอะแล้วก็สั่งให้แม่หาเดี๋ยวนี้หาในเน็ตว่า เขาอยู่อำเภออะไรกันตอนแรกบอกป้าแล้วป้าจะไปสุพรรณป้ารู้หรอว่ามันต้องไปที่ไหนอะไรยังไงอ่ะอย่างรังสิตเนี้ยเรายังรู้ว่าคลอง14คลอง15มันมีซอยของมันเนี่ยอยู่ดีสุพรรณบุรีป้าก็เราก็แม่ก็ search สิปรากฏว่า search อ่ะมันมีที่อำเภอศรีประจันเยอะเหมือนกัน มันก็จะมีสวนไม้ล้อมที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นหลายๆสวนแบบเป็น10สวนเลยอ่ะ ก็เลยอ่ะจิ้มมาสักสวนหนึ่งที่ดูเหมือนใหญ่ แล้วก็ไป <laughs> บ้าบอไหม ฮะ
ไม่บอกอะไรก็เขาก็ไปกันไม่เหรอ
ฮะ ก็อยู่ดีๆก็เอาไป ตอนนี้ก็มาถึงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วจะไปสวนไหนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกเราก็จิ้ม GPS ไปมั่วๆสักสวนหนึ่งเนาะ เนี่ยมันบอกว่าอีก300เมตรจะถึงเรายังไม่เห็นป้ายสวนใดๆอะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะ แต่เราจิ้มมาจาก Google Map อ่ะทำไงดีอ่ะ ไม่มีป้ายเลยอ่ะเนี่ยอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยมันบอกอีก300เมตร อ่ะมาถึงแล้วก็มีสวนไม้ล้อมที่เขาขายเนี่ยเขาก็ตั้งแบบเนี้ยข้างทางหลายจ้าอ้ายมีรถออกมาค่ะป๊าป๊าเธอถอยเดี๋ยวนี้เลย อ๋อเขาไม่ แล้วทีเนี้ยเราก็ขับเข้ามาวนๆดูคือที่สำคัญคือมันไม่มีคนอ่ะมันไม่มีเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าของร้านอ่ะเนาะ
อืม
แล้วทีเนี้ยมีร้านเนี้ยที่ดูใหญ่หน่อยมี3ตับเนี่ยแต่ว่ามันก็เงียบๆเนี่ยเราเพิ่งเห็นรถกระบะมาจอดไม่รู้ใช่เจ้าของหรือเปล่าแต่ว่าที่สำคัญคือ เราจะไปอีกสวนหนึ่งแล้วไม่ใช่ที่สำคัญไหมคือเพราะว่าแม่ได้โทรไปถามเพื่อนเพราะว่าเพื่อนมีแนะนำมาใช่ไหมว่าถ้าไปสุพรรณให้ไปสวนอันนี้เราก็เลยลองโทรไปถามเบอร์จากเพื่อนแล้วเขาก็บอกพิกัดมาแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปนะ ชื่อสวนครูหน่วย นะประมาณ3นาทีจะไปถึง เราก็ลองดู นะคะ
แต่ยังไม่เยอะนะที่ผ่านมายังไม่เจอแบบเยอะๆเหมือนรังสิตจะเยอะกว่า
รังสิตเยอะกว่า <laughs> ใช่รังสิตก็
ทั้งความหลากหลายทั้งปริมาณจำนวน
อันนี้มันเดินแปลกๆอันนี้ก็ไม้ล้อมนี่เนี่ยอันนี้ก็สวนไม้ล้อมแต่มันไม่เหมือนมันยังไงดีอ่ะอันนี้ชื่อสวนอะไร ระวังจะที่จอดกลางถนนเลยดูมัน
ไม่รู้
อันนี้เยอะไหมอ่ะ
มันก็เหมือนแปลกกว่าเมื่อกี้นะ
คืออย่างเมื่อกี้ที่เข้าไปอ่ะมันเหมือนเยอะนะแต่ปรากฏว่าทั้งหมดมันจะเหมือนกันเช่นว่าชงโคทั้งตับ
มันซ้ำๆกัน
หรือว่าล่ำซำทั้งตับอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตาเบทั้งตับอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่มีแบบ สงสัยนี่เขาแบบขายส่งหรือเปล่าพี่อู๋อย่างสมมุติว่าที่รังสิตอ่ะก็จะเอาสมมติเอาชงโคไปลงร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้มันก็จะมี mix กันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้นะ อืม
ไม่มีคนตะกี้เราก็ไปขับเข้าไปวนหลายสวนแล้วนะเราไม่ได้ถ่ายเราลืมมัวแต่งง มันก็จะไม่มีคนเลยอ่ะมีแต่ต้นไม้
แต่ส่วนนี้พอใช้ได้นะคุณแม่มีหลากหลายดี
ใหญ่ดีใช่ไหมแต่เราไปที่สวนครูอำนวยก่อนดีไหมเรานัดเขาไว้แล้วอ่ะ
ได้ นี่เนี่ยใหญ่เลยขวามือเนี่ยนะ
เออเนี่ยมีทางรถเข้าไปได้
แล้วขอไปดูก่อนแล้วกันนะ
ขี่ไปก่อน อ้าว ตามใจตามใจ ต้นนี้สวยมากมาก
อืม
เดี๋ยวเธอพอจะรู้ราคาไหมเผื่อเอาเทียบกับแถวแถวรังสิตไงว่าเออ
รู้ หมาเม่าเนี้ยปกติรังสิตก็12,000
เหรอแต่ที่เนี่ยเธอจะไม่รู้ราคาหรอกเพราะมันไม่มีคนให้ถาม นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันโหไม่รู้อะรู้แต่อันนี้น้ำเต้าเนี่ยรู้เป็นบางต้น
กับพีจัน แต่ต้นที่คุณแม่เลือกไว้หน้าบ้านสวยกว่า
อันนี้ชงโค อันนี้ไงอันนี้ตีนเป็ดเอ้ยน้ำเต้า <laughs> พูดผิด เอ้ยมีลูกด้วยเห็นไหม
อ่ะมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินดูต้นไม้อยู่นะคะก็จะมีต้นตีนเป็ดอันนี้ตีนเป็ดแดงเหรอคะ หรือต้นใบแดงๆนะ อันที่แต่แรกเรา
เฮ้ย ปกติใบไม่แดงขนาดนี้ไหมเหรอ
ทำไมใบมันแดงนี่ใบอ่อนหรือเปล่าคะหรือว่า
ไม่รู้ถามไหม
ต้องถามแม่แถวนี้ไม่มีเสม็ดแดงกับมั่งมีใช่ไหม
อืม
แต่ก็จะมีเนี่ยกับพี่จันล้ำซำพวกน้ำเต้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ล่ำซำก็มีนิดหน่อย อืม
แล้วตรงข้างหลังที่เขาปลูกไปมีแบบจิกน้ำเลยด้วยเหมือนกับเขาเอามาลงปลูกยังเป็นต้นจิ๋วๆอยู่เลยอะกลับขึ้นรถมาแล้วก็คือว่ายังไม่มีต้นที่เราอยากได้ก็เลยเดี๋ยวไปดูสวนอื่นๆก่อนแล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่รู้เพราะว่าพอดีว่าคุณแม่ที่เป็นเจ้าของสวนเขาไม่อยู่
แต่เขาบอกว่าถูกนะต้นละสองสามพัน
ใช่เพื่อนบอกว่าถ้ากรุงเทพขายเป็นหมื่นที่เนี่ยต้นละแค่ 2-3 พันจริงบอกไม่รู้ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะคะนี่เราขับลึกมาเรื่อยๆก็อุ้ยก็จะมีร้านแบบที่มีเยอะอะเยอะๆกว่าตรงต้นถนนอันนั้นมันไม่ค่อยเยอะใช่ไหมอันนี้เยอะมากเลยอะเอ้าเราจะไปทางโน้นไม่ใช่เหรอป๊า
ก็มาวนวันนี้ก่อนผ่าน
ผ่านเอาอันนี้ก่อนเหรอเพราะว่าตรงที่เราขับผ่านมาเมื่อกี้ข้างหลังอะมันมีเยอะมากเลยไง
อันนี้จิกน้ำต้นละ20,000คุณแม่ราคาก็ไม่ได้ต่างจากหลักสิบเท่าไหร่
อืม เนาะ
อาจจะถูกกว่านิดหน่อย
อืมใหญ่มาก
แจงก็ประมาณ20,000ใช่ไหม
ต้น30,000
ตอนนี้30,000แล้วมันใหญ่ต้นมันใหญ่นะ
นี่ต้นว่าเนี่ย
อ๋อนี่ต้นว่า
ต้นว่า
โชค กำลังเป็นดอก
มีคูณข่าวว่าชอบดอกเขามากเลยแต่ว่า มันออกดอกปีละครั้งไง
ใช่แต่ถ้าออกโน้นมั่งนี่มั่งออกเลยแหละ
มันถึงใบมันเล็กเล็กเล็ก
อ๋อยังใบเล็กกับสิ่งนี้ยังใบใหญ่นะ
อันนี้ก็แจงนะแต่
โอ้
จ้า
ว่าใบไม่เห้มือนใบมันจะ
โอ แต่สวยนะ
สวยสวย
สวย
เหมือนเราชอบแจงเป็นพิเศษ
ใช่ อ่ะต้นนี้12,000เอง
เออสวยอะไรต้นเนี้ย
เออสวยเลยชอบ
อันนี้พุทธร้อยมาลัย ต้นใหญ่นี่5,000
ฮัลโหล
อันนี้จิกน้ำเป็นกอ6,000โอ้ยอันนี้ถูก6,000
กาสลองเหรอคะ
ใช่
อ๋อกาสลอง
แต่ชาวบ้านยังพวกลุงเนี่ยเรียกปีบเรียกปีบทอง
อ๋อกาสลอง
ปีบทอง
แต่ถ้าชื่อจริงก็เรียกกาสลองคำอ่ะ
กับสองปีบไง
อ๋อ
มันต้นเดียว
ต้นนี้ก็แจงแต่แจงเนี่ย
ต้นนี้สวย
มันใบกลมสวยดีอ่ะ12,000
เหมือนไซส์ไม่ใหญ่มากด้วยแต่ว่าตุ้มเขาใหญ่นะลงได้ไหม
ไซส์กลางๆ
มาเจอแก้วเจ้าจอมต้นใหญ่มากไม่เคยเห็นเลยอ่ะนี่คือโอ้โหต้นแบบ10 เมตรเหรอถึงไหมแต่สูงมากแล้วมีดอกด้วยอ่ะขอไปดูดอกใกล้ๆหน่อยนะ ไม่เคยเห็นดอกใกล้ๆแล้วเขาจะออกดอกสีม่วงๆอย่างเงี้ยค่ะ เอ้ยสวยจังเลยอ่ะนี่แม่ยืนอยู่ใต้ต้นเขา สูงมากอ่ะ ร้อนหน้าไหม้มากเลยนะนี่ขนาดมันไม่มีแดดนะร้อนมากคือ work เหมือนกันเพราะว่าพอถามราคาทีแรกบอกว่าเอ้ยราคาใกล้เคียงแต่ไม่ใกล้นะถูกกว่าเยอะนะราคาถูกกว่าที่รังสิตอันนี้ก็แจงเห็นไหมอันนี้แจงเหมือนบ้านเราใบเล็กๆแล้วเราก็จะพบว่ามีแจงเนี้ยมันก็มีหลายใบหลายแบบนะ
มันพูดยากเพราะว่ามันแล้วแต่ต้นอ่ะบางต้นอาจจะถูกกว่าถึงครึ่งหนึ่งเลยนะ
ใช่บางอย่างแบบเฮ้ยหลักพันน่ะทั้งกรุงเทพมันจะเป็นหมื่นใช่ไหม
อย่างไอ้พุทธเนี่ยไอ้พุทธเนี่ยนะพุทธมาลายต้นไซส์ขนาดนั้นนะที่กรุงเทพน่าจะมีเป็นหมื่นอันนี้ประมาณ 5,000
เมื่อไหร่ ที่นี่ กลับละได้อะไรมาบ้างคะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเลยคือมันก็ถูกกว่ากรุงเทพเยอะจริงนะแต่ว่าต้นมันโตไม่ตรงกับสเปคที่เราหาคือเราอะจะเอาไปไว้ตรงที่มันเล็กกว่านั้นนะตุ้มมันต้องเล็กใช่ไหม แล้วอันนี้มันต้นโตแล้วเราชอบต้นแจงเมื่อกี้มากเนาะแต่มันใหญ่ไปมันสูงไปอยู่ไม่ได้
อืม
มันก็เลยเรียกว่ายังไม่ตรงสเปคเราแล้วใครจะหาต้นใหญ่ๆแล้วมาดูแถวสุพรรณนี้ก็ถือว่าถูกกว่ากรุงเทพแต่ก็ต้องซื้อหลายๆต้นมันจะได้คุ้มค่ารถที่จะขนไปถูกไหม
อืม
ซื้อต้นเดียวสองต้นไม่ได้ไม่คุ้มค่ารถนะคะโอเคค่ะ กลับแล้วนะกลับบ้านบ๊ายบาย